เนปาล ประเทศเล็กในหิมาลัยที่เพิ่งเผชิญเหตุประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ต้นเหตุคือการที่รัฐบาลสั่งแบนโซเชียลมีเดีย ตัดการสื่อสารของวัยรุ่นรุ่นใหม่ หรือที่ถูกเรียกว่า Gen Z แต่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องอินเทอร์เน็ต มันคือเสียงสะสมของความไม่พอใจ จากปัญหาคอร์รัปชัน ความเหลื่อมล้ำ และการว่างงานที่สูงลิ่ว การประท้วงลุกลาม ผู้ชุมนุมบุกอาคารรัฐสภา จุดไฟเผาสถานที่ราชการ เสียงปืนและแก๊สน้ำตาก้องไปทั่วกาฐมาณฑุ ผลลัพธ์คือ มีผู้เสียชีวิตเกือบ 20 คน กองทัพถูกส่งลงถนน และในที่สุด นายกรัฐมนตรีต้องลาออก นี่คือสัญญาณเตือนว่า เมื่อคนรุ่นใหม่หมดความหวังกับระบบ พลังแห่งความเปลี่ยนแปลง ย่อมระเบิดออกมาอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ ในความมืดมนที่สุด มักซ่อนแสงใหม่ที่รอคอย